สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่านิทานให้ฟังค่ะ จะมาเล่านิทาน เกี่ยวกับ หัวใจ ใจเรา คิดยังไง กายเราเป็นบ่าวจะปฏิบัติตาม แม้จะยากขนาดไหน กายเราก็พร้อม เรื่องมีอยู่ว่า มีน้องชายหญิงคู่หนึ่งอะค่ะเขาอยู่ด้วยกันแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานอายุแค่20 กว่าทั้งคู่ นะคะ ตามสูตรเลยผู้หญิงเนี่ยจะวิ่งตามผู้ชาย น้อยมากที่ผู้ชายจะวิ่งตามผู้หญิงส่วนมากผู้หญิงจะวิ่งตามผู้ชาย ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมคะ พอเขามีอะไรกันเขาก็คิดว่า ฝ่ายนู้นเป็นของเรา เขาเป็นของเรา แต่ผู้ชายเนี่ยอายุแค่20 กว่าเนี่ยยังไม่พร้อมยังไม่มีความพร้อมใจเขายังไม่พร้อม เขายังรักสนุกมีเพื่อนนะคะบางท่านก็ยังกินเหล้ายังอะไรต่ออะไรยังไม่พร้อมผู้หญิงเนี่ยก็จะเริ่มวิ่งตาม มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ เขาทะเลาะกันทุกวัน เพราะว่า ผู้ชายอ่ะ ทำไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งใจ ที่ผู้หญิงอยากให้เป็น ก็ทะเลาะกัน ทะเลาะกันมากๆมากๆเข้าทำให้ผู้ชายอึดอัด เขาอยากมีเพื่อน เขาอยากจะไปคุยกับเพื่อนอยากไปอยู่กับเพื่อนเพราะมีความสุข ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งผู้ชายเนี่ยก็ขับรถไปต่างจังหวัด ไปหาเพื่อนที่ต่างจังหวัด ไกลถึง95กิโล จากจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยไปถึงต่างจังหวัดเนี่ย ไกลถึง95กิโล พอผู้หญิงรู้ เกิดความหึงหวง กลัวผู้ชายจะไปมีคนใหม่ ก็ขับรถตามไปรู้ตอน สองทุ่มครึ่ง ขับรถตามไปรู้ไหมคะขับรถอะไร ขับมอเตอร์ไซค์ ตามไปต่างจังหวัดระยะทางเกือบ100 กิโลด้วยรถมอเตอร์ไซค์ เห็นไหมคะ มืดมืดดึกดึกดึก 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งยังไม่ถึงเลยเพราะต้องใช้เวลามากกว่ารถยนต์ รถยนต์เนี่ยใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ย ถ้าออก 3 ทุ่มเนี่ยนะคะ ถึงนู่นอาจจะเช้าเพราะต้องมีการพักรถมีการเติมน้ำมันแล้วปั๊มปิดหรือเปล่า เห็นไหมคะแล้วขับรถข้างทางกลางคืนดึกๆเปลี่ยวๆด้วยรถมอเตอร์ไซค์เห็นไหมคะ ใจเนี่ยพอใจเนี่ยมันได้ใจเนี่ยมันคิดแล้วเนี่ย มันทำทันทีโดยไม่ได้นึกถึงเหตุผลต่างๆที่จะเกิดขึ้น เห็นไหมคะใจเนี่ย ทำโดยไม่คิดถึงเหตุผลต่างๆที่จะเกิดขึ้นเห็นไหมคะ อยากทราบไหมคะ ตอนต่อไปเนี่ย พอไปถึงแล้วจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก่อนถึงเนี่ย มีอะไรอีก ช่วงที่น้องผู้หญิงขับมอเตอร์ไซค์ไปด้วยความเร็วสูง ด้วยความเร็วสูง ในสถานที่เปลี่ยวๆกลางคืนค่ำๆมืดๆในระยะทางเกือบ100 กิโล ขับรถทั้งคืนขับรถมอเตอร์ไซค์ จนน้ำมันหมด เห็นไหมคะ ใจเนี่ยถ้าใจเราได้เนี่ยเราคิดอะ มันจะทำไปโดยแบบไม่คิดสิ่งอื่นตัดสิ่งอื่นทิ้งไปหมดเลย แต่ว่า ใจเราได้เราต้องคิดด้วยว่าทำแล้วจะมีผลเสียยังไงก็เหมือนนักธุรกิจใจเขาได้ แต่มันมีการลงทุนเขาก็คิดหน้าคิดหลังทำให้เขาประสบความสำเร็จ รอบคอบ แต่อันนี้เป็นเรื่องของอารมณ์ เป็นเรื่องของอารมณ์ ความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของอารมณ์ นะคะมันต่างกัน นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยค่ะถ้ามีคนสนใจเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าจะบอกว่าระยะทางที่น้อง เดินขับมอเตอร์ไซค์ไปเจออะไรบ้างแล้วพอไปถึงแล้วเจออะไรบ้าง เกิดปัญหาอะไรบ้างนะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ